สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการต่อแผง Solar Cell นะครับ ตัวนี้เป็นแผง Solar Cell ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ ก็มีแผง Solar Cell แล้วก็ กล่อง control นะครับ แล้วก็สายไฟ อันนี้ก็จะเป็น สายไฟที่ต่อกับแผง Solar Cell นะครับ แล้วก็หลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ เป็นหลอดที่จะนำมาทดลองกับแผงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกล่อง control นะครับ ยังไม่ได้ลอง test ดูนะครับกล่องตัวนี้ วิธีการต่อก็ให้นำ ไฟจากแบตเตอรี่ต่อเข้าก่อนนะครับ ห้ามนำไฟจากแผงต่อเข้าไปที่กล่อง ตัวนี้เป็นขนาด สิบสอง ยี่สิบสี่ โวลต์ แล้วก็ อยู่ที่ สามสิบ แอมป์นะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นบอกสเปคนะครับ แม็กสูงสุดที่ ห้าสิบ โวลต์นะครับ เอาพุต สามสิบ แอมป์ ข้างในกล่องก็จะมีคู่มือนะครับ การตั้งค่าต่างๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น ขา ยึดแผงนะครับ ไม่รู้นะว่าจะจะยึดได้ไหม เป็นขายึดแผงนะครับ เพราะว่าเราไม่มีรางยึดต้องหาวิธียึดแผงเอา ผมก็เลยสั่ง ขาตัวนี้มาไว้ เผื่อมันจะใช้ยึดอะไรได้ แล้วก็มี ชุดฟิวส์ มีชุดฟิวส์หนึ่งชุดนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมจะยังไม่ใส่หรอก เพราะว่าต้องซื้อตู้เหล็ก แล้วก็พวก คัทเอาท์เบเกอร์ต่างๆอีกครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวงจรคร่าวๆที่วาดขึ้นมานะครับ แต่ว่าพวกนี้จะทำการทดลอง ต่อแผงกับ ตัวกล่อง control ดูนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ ส่วนพวก แอมมิเตอร์หรือว่าเบเกอร์ต่างๆ ผมจะยังไม่ต่อเพราะว่าตัวนี้ของยังมาไม่ครบนะครับ ก็มีแอมมิเตอร์สองตัวแล้วก็ เบเกอร์ฟิวส์ ตัวนี้ก็เป็นตัวกันฟ้าผ่า แล้วก็จะมี ตู้เหล็ก ซึ่งสั่งของยังไม่มานะครับ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มโหลดแบบใช้รีเลย์นะครับ แต่ผมจะใช้แค่หลอดไฟธรรมดา ก็ไม่จำเป็นต้อง ต่อเพิ่มโหลดนะครับ อันนี้คือวงจรที่ออกแบบไว้นะ ส่วน ด้านนี้เป็นวงจรที่ออกแบบตอนแรกนะครับ ซึ่งมันผิด ผิดก็คือ ผมกลัวว่าฟิวส์ตัวนี้ขาด ถ้าฟิวส์ตัวนี้ขาดก็คือมันจะ ไม่มีไฟจากแบตไปเลี้ยงตัวกล่อง control นะครับ ซึ่งอาจทำให้กล่อง control นั้นพังได้ ก็คือตัวที่สำคัญที่สุดก็คือ ชุดนี้เลยครับ ชุดไฟแบตเตอรี่ต้องเข้าไปเลี้ยงกล่อง control ก่อน ถ้าเกิดฟิวส์ขาดกล่อง control อาจจะพัง ผมก็เลยเปลี่ยนแผนเป็นแบบนี้ ก็คือไฟจากแบตเตอรี่ผ่านเบรกเกอร์ ผ่านแอมมิเตอร์ แล้วก็เลี้ยงตัวกล่อง control เลย ส่วนจากแผงก็ ผ่านฟิวส์ไม่ต้องผ่านฟิวส์ก็ได้ครับ เข้าเบรกเกอร์ ผ่านแอมมิเตอร์ แล้วก็เข้ากล่อง control ได้เลย หรือว่าไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ แอมมิเตอร์สองตัวนี้ ไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะว่าถ้าเราไม่ดูโวลต์ดูอะไรมากก็ไม่จำเป็นต้องใส่ ก็คือแผง ผ่านเบรกเกอร์เข้ากล่อง แบตเตอรี่ก็ผ่านเบรกเกอร์เข้ากล่องได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องต่อแอมมิเตอร์ แต่ว่าอันนี้ก็จะ ทำเพิ่มในโปรเจกต์หน้านะครับ ชุดนี้ มาดูขนาดของตัวแผงกันครับ ขนาดตัวแผงที่ผมวัดได้นะครับ อยู่ที่ ความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรสี่สิบแปดนะครับ ความยาวหนึ่งเมตรสี่สิบแปด ส่วนความกว้าง หกสิบ ประมาณหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดครับ วัดจากขอบแผงเลยนะครับ ความกว้างอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ วัดได้เท่านี้นะครับ หกสิบเจ็ด คือวัดทั้งขอบแผงเลยนะครับ ไม่ได้วัดที่ ด้านในนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังของแผง Solar Cell นะครับ ด้านหลังของแผงนะครับ จะมี ตัวสายไฟนะครับ บวกกับลบ แล้วก็จะมีสเปค อยู่ด้านหลังแผงนะครับ มาดูสเปคด้านหลัง ของแผงนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์นะครับ สิบแปด โวลต์ เก้า แอมป์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะนำแผงไปติดตั้งด้านนอกกันนะครับ จากเดิมที่เราจะวางพาดไปนะครับ พอดีว่ามันไม่ได้นะครับ ติด เราก็เลย ทำการทำขาขึ้นมาใหม่นะครับ ใช้สว่านนะครับ เจาะรู ยึดขาก่อนนะครับ โดยใช้ ดอกสว่าน เจาะให้เหล็ก ตัวยาวนะครับ ทะลุก่อนแล้วค่อย ใช้ตะปูเกลียวยิงนะครับ ก็ยึดไว้ชั่วคราวนะครับ หรือว่าอาจจะเชื่อมเลยก็ได้นะครับ
ดังดังมา
เอาไปคุยกับมันมันเฮา
ก้อนเอากระดาษทรายลงยัง
ก็บอก
น่ะน่ะช่วยหมอจับสักหน่อยดูนะ อ๋อไอ้มอสมึงมาเขาได้ไงเนี่ย มีอะไรกันเลย เอาไปยิงล่อออกมา ลมอยู่นะเมื่อไหร่จะมา ปั๊มลมยังไม่มาเลยเว้ย เนาะ
มาดูความสว่างของหลอดไฟที่ใช้นะครับ เป็นหลอดไฟ ที แปด สิบสอง โวลต์ สิบ วัตต์นะครับ สว่าง เดี๋ยวไปดูที่ด้านบนแผงกันนะครับ ผมจะปีนขึ้นไปดู นี่คือด้านบนแผงนะครับ ใช้เป็นน็อตยึดนะครับ ตะปูเกลียวยิงเข้าไปแล้วก็ลวดมัดที่แผงนะครับ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นเหล็กยึดนะครับ ตัว L นะครับ ดันแผงเอาไว้นะครับ ครับ แผงไม่ขยับนะครับ ขยับไม่ได้ ตรงนี้ก็มีน็อตยึดอยู่นะครับ แล้วก็ลวดมัดไว้ที่แผงนะครับ สายก็ต่อไปด้านล่าง สายยังไม่ได้เก็บนะครับ ก็พลาดมา แล้วก็มาที่ตัวชาร์จนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิแบต สามสิบเอ็ด นะครับ เอ่อ ชั่วโมงการตั้งตรงนี้ยัง ผมยังไม่รู้นะครับว่าตั้งยังไง ตอนนี้เป็นที่ศูนย์อยู่นะครับ มันจะมีศูนย์ถึงยี่สิบสี่นะครับ นี่ก็เป็นชนิดแบตนะครับ กดเมนู เมนูนะครับ นี่เป็น สิบสามจุดแปด โวลต์ อ่า นี่เป็นกระแสไฟนะครับ สิบสองจุดหก จากแบต แล้วก็ สิบเอ็ดจุดศูนย์ ก็จะตัด ก็จะมีรูปว่าหลอดไฟแล้วก็เป็นรูปออฟนะครับ สัญลักษณ์ตัด ถ้าแบตเหลือ สิบเอ็ด โวลต์ ไฟก็น่าจะดับนะครับ ยังไม่ลองครับ เดี๋ยวลองดูตอนเช้าครับว่าจะอยู่ถึงเช้าไหม ตัว control charger ก็ต่อเข้ากับแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเก่านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันตอนเช้าว่าไฟจะยังติดอยู่หรือไม่ หรือว่าอาจจะดับนะครับ นี่ครับ ไฟก็ส่องสว่าง ถ้าดูจากตาเปล่าแล้วก็อยู่ประมาณ ถึงช่วงขาตั้งกล้องได้ครับ แต่ว่าดูจากกล้องอาจจะมืดๆหน่อย